นะครับ วันนี้เรามาดูกุ้งนะครับ มาเช็คกุ้งบ่อพี่มนัสนะครับนี่สิบสี่วัน โอ้ย นี่มันจะใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันแล้วนะพี่ใช่ไหมเนี่ย
ผมให้อาหารแค่เวลาเดียวนะ
เนี่ยตอนเนี้ยนะ
อืมหนอนแดงมันเยอะ
โอ้ที่มนัสเตรียมบ่อได้ดีมากเลยเนี่ยนี่ช้อนหน่อยเดียวนะพี่ลองช้อนอีกรอบหน่อยหน่อยนะ
นี่บ่อนี้โลอัน
อืมนี่โชว์บ่อนี้นะครับเนี่ย
เหมือนกัน
โอ้การเช็คกุ้งเช็คง่ายๆนะครับเนี่ย โอ้โหเยอะเลยดูครับนี่นะท่านผู้ชมนะครับสิบสี่วันนะครับวานอาหารกี่มื้อครับพี่
มือเดียว
มื้อเดียว มื้อละกี่โล
ไม่ได้ช่างเลย
ไม่ได้ <laughs> กินอาหารเบอร์อะไรทีแรก
แต่ไม่ถึงโล ไม่ถึงโลหรอก
ไม่ถึงโล
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนี่บอลนี่เท่าไหร่ พี่ปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยแสนเจ็ดก็ให้ไว้แสนเจ็ดโบเนี้ย
บอล บอลนี้แสนเจ็ดบอลนู้นนะ
สองแสนสาม
สองแสนสามอ๋อรวมตัวแถมด้วย
ทั้งหมดเลยอะ
อ่านี่แถมนี่ครับ <laughs> พี่มนัสได้ลูกค้าเดิมนะได้แถมยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย
เดี๋ยวถึงกำหนดมาเอาได้
อืมอืมครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เอากุ้งขาวมาฝากเขานะครับเนี่ยสี่ถุงนะฮะท่านผู้ชมดูนี่ครับเขาปล่อยแค่นี้นะครับ เนี่ยเขาไม่ปล่อยเยอะนะครับ เนี่ยสี่ถุงนี่ใครปล่อย อ่าถุงละบ่อละสองถุง
อืม
บ่อละสองถุงนี่ได้ประมาณกี่โลครับพี่มนัส
ร้อยโล
บ่อละสองถุงนี่นะ
อืม
ได้ร้อยโล
เออ มันห้าสิบตัวกับสามสิบตัว
อ๋อห้าสิบตัวกับสามสิบตัว โอ้โห กี่วันพี่จับเนี่ย
มันหกสิบมั้งที่ลากเราลากกันนะหกสิบวัน
หกสิบวันนะครับ
เพราะมันบางไง
บาง คือได้บ่อละร้อยโลเลยอะ
มันถึงได้ สองบ่อเนี่ยได้ร้อยโล
อ๋อสองบ่อได้ร้อยโลสี่ถุงสองบ่อได้ร้อยโลโอ้
อ่า อ่า
เท่ากับถุงละยี่สิบห้าโลนะครับ เนี่ยกุ้งขาว
เคยงวดนั้นปล่อยห้าแสนสองบ่อได้หกร้อยโล
ห้าแสนหรือห้าหมื่น
เออห้าหมื่นอ่าอ่า
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นได้หกร้อยโล
ปล่อย
ดักเอา
ปล่อยก่อยกุ้งขาวได้ห้าหมื่นตัวได้หกร้อยโล
เออ
นี่ครับ
ดักเอา
ทำมาแล้วนะครับสองบ่อนี้เนี่ยเขาไม่เคยปล่อยหนานะครับ ปล่อยบางๆนะครับ กุ้งขาวเนี่ยนี่บ่อพี่มนัสนะครับบ่อพี่มนัสไผ่หูช้างนะครับ ลูกค้าประจำเรา
มัน มัน
ซื้อตั้งแต่ตอนซื้อซื้อตั้งแต่ลูกยังไม่อะไรนะตั้งแต่นั้นอะไรนะ
ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
ยังไม่เข้าโรงเรียน <laughs> ตอนนี้ลูกเรียนจบหมดแล้ว
จบปริญญาแล้ว คนที่สองจบปริญญาไปแล้ว
นี่ครับเป็นไงครับพี่มนัสขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับพี่